สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเนาะ หลังจากที่เตยล่าแล้วครับ ตี 5 ตี 45ครับเซตกับตี 5บ่าวตุ้ยก็เซตเรียบร้อยแล้วครับแผนกบ่าวตุ้ยจอครับ จอ LED ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับจอ รถจอสีคันนี้ครับอยู่ข้างครับ โชเฟอร์คือป้านาย นะครับ จะเป็นรถลำโพงเฮา สวัสดีครับพูด
ครับ
หนาวไหมไม่เท่าไหร่ ไม่สู้เมื่อวานนี้ ครับ
สองสั้น วันนี้เย็นวันนี้เนาะ
งาน มาหา เยี่ยมสวัสดีครับ ส่องไม้คอยส่องไม้คอย ฝากนะฝากช่องนะช่องบ่าวตุ้ย ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official
คลิปนี้คลิปที่3หากระเปิดเมื่อวานนี่บอสเปิดให้ เป็นยังไงเจ้าเรือยังมาเนี่ยพ่อนา นี่ครับลุงยิ้มบอยแบนด์ เมื่อคืนนี่นอนจังม่วง บ่รู้เรื่องเดี๋ยว ฮะ
เที่ยวลูกเที่ยวลูกลูก
บ่แม่น
พ่อแม่นแล้วเที่ยวลูกไปเยี่ยวเนาะ
เขาหูเบิด
นั่นละแล้วไปเยี่ยวอยู่
หูเมื่อแต่บ่มีแห้งบ่มีแห้งลูกมันหลายคนโพด
ไปว่าอ๋อก็ไปเยี่ยวหันเราก็
เห็นแต่ลุงเยี่ยมบางตี 2ตี 3เนี่ยตาเหลือมาเมาอยู่
กินเยี่ยวหอมบ่
บางทีแห้งเต็กนี่
กินเยี่ยวหอมบ่ไอ้กินเยี่ยวหอมบ่
นี่ครับพี่น้อง รถคันนี้รถไฟครับ บ่เป็นรถไฟจุกจานนะครับเนี่ย สวัสดีครับไอเอสเอส ฝากซ่องนี้ได้เด้อ
ครับ
ซ่องใหม่ได้อนี่
ช่องยัง
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official หากระเปิดเมื่อคืนนี่มันมาด
โอเคโอเค
สองอันนี้มัดไว้นะ
อย่าเฝ้าท่วงหนีเด้อ โดนหนีในคลิปนี่ยังบ่ไหวเด้อ จื้อบ่ได้ดอก จื้อบ่ได้ดอก
นี่1,000 2,000นึง
โอ้ยบางร้อยนี่ นี่ครับไอเอสว่าไอเอสเอสครับว่าหยอกคนตลอดดอก
ไม่หยอกครับแย่งหนีนะอีหลี
โอ้ยอย่าว่าถอจะขายน้องนุ่งถอคลิป หากระเปิดซ่องไปนะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับผลยอดการกดไลค์กดติดตาม ก็ดีใจหลายครับคนเบื้องหลายดีครับคลิปแรกที่ยังดีใจครับสำนีกันดีใจนะครับ นี่ครับ มานี่ต้องมาหาเจ้าเทียนครับ สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
ลูกเปิดซ่องเลยไหน
เปิดสอบแบบไหนล่ะ
ซ่องอันขึ้นกับของไงแล้ว
โอเค
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วบัดนี้
ไผว่า
เปิดเมื่อคืนนี่
ก็มาบอก
ก็มาบอกกันได้นี่ ก็มาบอกเจ้าที่นะนี่
โอเคค่ะโอเค
เอาฝากช่องให้แน่ฝากคนติดตามให้แน่
น้องตุ้ยอำเภอลำเพลิน Official บ่าวตุ้ยลำเพลิน
บ่าวตุ้ย
Official นะคะแล้วก็เจ๊กอลำเพลิน
โอ้ย
Official เจ๊หงลำเพลิน Official ค่ะสามสองนี่อย่าลืมนะคะ
โอ้ยเบื้องหลังเนาะ
อย่าลืมให้กำลังใจเลยค่ะสามสองเลยค่ะ
ช่องเจ๊ก่อนคือเงียบแต่
มาถ้าทายมันไม่มีเวลาทาย
คือหยัง เอาแม่งานอยู่ครับครับเดี๋ยวมาหาเจ้าที่แม่โฮมไม่ใส่ปะเนี่ย โอ้นี่ครับ นี่ครับใช่แล้วครับ ถือว่ารวดเร็วครับอากาศ กำลังดีเลย ค่ารองเท้าเมื่อไหร่จะได้
ฮะ
ฮะมีแต่
เดี๋ยวกำลังหาอยู่
เห็นหน้าทีไรไม่ต้องพูดอยู่เรื่อยเลย
หาอยู่ครับหาอยู่
ค่ารองเท้าเมื่อไหร่จะได้เนี่ยทวงแล้วเนี่ย
หาอยู่ครับผม
<laughs> นี่ครับได้บอกหยอกเพื่อนนะครับเพราะอ้วนเพราะหยัง
FC ที่ถามจะซื้อตะปูที่ดี
เพิ่นซื้อจริงนะเพราะอ้วนครับ แต่หาเล่ามักเว้าหลายว่าตัวเองเลยบอกว่าไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ตอนแรกว่าไม่ต้องพูดนะหลังจากนี้เป็นอะไรเป็นตะปูดเลยครับไม่ต้องพูด เขาเลยเพิ่นตะปูดเลยครับเนี่ยพอปูดเลยครับ
พูดแล้ว
นี่ครับที่มารับมานอน ก็ยังคือเก่าครับ ยังอยู่บางเก่าครับฮู้บ่ครับเป็นยังอยู่บางเก่าบ่มีบางไปครับ <laughs> นี่ครับบ่หยอกเพิ่น ไอเอ็ดสุดยอดเลยครับ ปีนี้ปีที่สองไงเนาะ เห็นบ่ไอ้กัสปีที่สองแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ฤดูกาลที่สองใช่ไหมมาเนี่ย
ใช่ครับ
ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
หนักกว่าเดิมครับ
ไม่พูดถึงไม่ยังอยู่เหมือนเดิมหนักมันหนักอยู่แล้วแหละแกเพราะว่าแกรับหลายตำแหน่ง
ครับ หนัก หนักกว่าเดิมครับ
คนเดียว15ตำแหน่งสมควรแล้วล่ะ กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน จอบวิ่งตะแลนไม้
มันอร่อยเนาะ
เออเหรอ นี่ครับพ่อหยอกพ่อผัวกันครับ
มันอร่อยนะครับ
มาเปิดทั้งที่เปิดซ่องทั้งที่ต้องมาหาเจ้าที่ตัวเนี่ย
โอ้เขามีโอกาสได้ให้นะ
แม่กรฝากแล้ว มันก็ฝากเจ้าที่ด้วย
สวัสดีจ้า
ฝากแม่โฮมตัว
เอาฝากช่องเจโฮมด้วยนะคะลำพูน Official
โอ้
ช่องบ้าวตุ้ย
ซ่องเขาหากับมีคนมาลอย
เอาช่องน้องใหม่มาแรงเนาะ
คนแม่เป็นหมื่น แรงมีเสียงยังไม่ทันมีทาง
ช่องน้องใหม่มาแรง
ฝากเจ้าที่นะครับแม่
จ้า
โอ้ยพ่อเนี่ยบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official หากระเปิดเมื่อคืนนี่ไม่
โอ้ โอ้ให้ลูกตุ้ยมันหมานเด้อให้ลูกตุ้ยมีแฟนคลับ
สา ธุ
สูงสูงหลายๆเด้อจ้าให้มันหมานก็
ครับขอบคุณหลายเรื่องยังมาเนี่ย
ให้ช่องมันหมาน
เรื่องยังมาเนี่ย
กับนาเวทีน่ะ พ่อเฮาฮะ
โอเคครับบ่ได้ เมื่อคืนนี่นอนจักโมง
เมื่อคืนนอนตะเวนดีเพราะ
เอาดีๆ
ว่าบ่อากาศเมื่อคืนนี่บ่รอเลยเมื่อคืนนี่คือว่าอากาศบ่ค่อยดีนะก็เลยกินยาแล้วก็นอนแม่
โอ้บ่ค่อยสบาย
รักษาสุขภาพเจ้าของ
นี่ครับแม่โฮมนะครับนี่
แม่นจ้ะ
หลังจากห่างหายไปหลายปี
อันนี้ ยายโฮมตัวจริงนะคะ
เพิ่งกลับมาบัดนี้
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเป็นหยังครับจังกลับมาบ่มีบั้งไฟอีกคือเก่าครับ
บ่ยอมไปแล้วก็ไม่ผู้เอา <laughs> ก็เลยอยู่โดน <laughs> ผู้สัญญาบ่ได้โดนดอก
เออ <laughs> อ่ะสู้ๆกันไปแม่
จ้าแม่นสู้ๆกันไป
ขอบคุณครับแม่เด้อสาธุ
มื้อนี้ครับบ่ไปไกลดอกมื้อนี้
เดี๋ยวจะ ไปใส่
มื้อนี้กาฬสินธุ์คือเก่า
จักโล
แต่ว่าบ่จากอำเภอ
ครับครับเอา บ่หาผู้นี้ก็บ่ได้ครับ ให้ผู้นี้อวยพรให้กันจักหน่อยก่อน
ว่าไหน
ให้ค่อยเรา
ไปยัง
หากระเปิดนี่ไม่
เปิดซ่อง
ช่องบ่เป็นซ่อง
เปิดซ่อง
อวยพรอย่างเนี้ยบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official มา
เราจังสายฮอจัง
200
คือว่า
กับเมียไปกูกดติดตามให้
เอาอีกแล้ว
ว่าได้กดจะได้เลย
<laughs> คนละร้อย
เออคนละร้อยเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดมันคุ้มอยู่ดอก
ซับ <laughs>
เฮ็ดโลด
ซับละร้อย คือจะมีลูกจะสิเบิดลูกจะมากดอีก300 ป่ะจ๊ะ
อีก 3หมดแล้วครับเป็น 300แล้วครับลูกก็
เป็นไง พี่น้องครับนี่ครับนิสัยคือเก่าครับเดี๋ยวโปรดติดตามเร็วๆนี้ครับอาจจะเป็นสายห่อครับถ้าฟังไป
อันนึงเนาะอีกเครื่องนึงเนาะ
เออ
โอ้ยไปก่อน
อ่า หน้าหลังเลยบัดเนี่ย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาหลา
เออหน้าหลังเลย
43คนมันสิบ่4,300มันบ่
ธรรมดาแล้วเนาะ
โอ้ยก็ซอยน้องนุ่งแหน่เห็นว่ากระได
กระซอยอยู่กระซอยได้ถึงขนาดนี้ละบ่ดีก็ว่าเอาซับละพัน
เออ
กดติดตามซับละร้อยแม่เอ้ยเพิ่นสิเอิ้นลูกมานำ
ผมเก่าเด้
อุ้ยใจดอก พึ่ง โอ้ยพึ่งพาไผบ่ได้เลยนี่เนาะ <laughs> บ่ยอมว่านอกบ่ควรนะครับ นี่ครับ เอาละเดี๋ยวสิเลี้ยงดอก ให้มันครบพันก่อน นะครับพี่น้อง บ่หยอกว่านัวกันนะครับบ่หยอกก็บ่ได้แล้ว นี่ครับเมื่อคืนนี่คน หลายพี่น้อง โอ้ สุดลูกหูลูกตาครับ เอาพี่น้อง นี่ครับนี่ ที่นี่แบบ ไม่ต้องห่วงนะครับเหมือนเดิมทีมมารับมานอนนี่ รวดเร็วทันใจครับนี่ก็ทีมมันของมัน ประดับกับฟ้อหนา รวดเร็วทันใจครับ นี่ให้เวลาบ่เกิน ชั่วโมงหนึ่งครับนี่ หายว่าไปกับตาครับนี่ฟ้อหนานี่ นี่เป็นลำโพงครับ เมื่อคืนเนี่ย โอ้โห เสียงดีดี เสียงดังดัง พี่น้องกัน เขาเจ้าผู้มาฟังบอก โอ้ย มาม่วนแท้ มาม่วนแท้ ว่าซั่น เสียงพอแน่ พอแน่ ว่าซั่น แน่นตับนะครับ นี่ของเสี่ยนนท์ครับ พ่อแต้ม อ่ะครับพี่น้อง หลังจากยามมื้อเช้านะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับ หน้าที่ก็สิมีประมาณนี้ครับ ผมเอาตัวจอ จอมันสิเซ็ต ต้องฟ้าวครับ จอว่าเดี๋ยวมันเกะกะทางอันนี้ครับเนาะ ทางประดับ ทางอันเวทีเพิ่น เพราะว่าเฮาต้องฟ้าวเก็บ เฮาก็เรียบร้อยก่อนหมู่แล้ว มื้อนี้ก็รอตามสเต็ปแล้วก็ประดับเก็บฉากเก็บหยังเรียบร้อย ก็เป็นเวทีครับ จุดสุดท้าย คลิปนี้ผมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเนาะ ให้มันฮอดเร็วๆ ให้มันพอมีกำลังใจนะครับ อย่าลืมเด้อครับ ช่องน้อยๆครับ ฝากเด้อครับเด้อ บ่าวตุ้ยนี่ล่ะ พี่น้องอาจสิฮู้อยู่เนาะครับเนาะ เอา ไปแล้วครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ